กลุ่ม One Piece Bountyrush ที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับคลิปนี้ผมกลับมาเล่นในส่วนของจาบราในดีหลักนั่นเองนะฮะแล้วก็เลเวล เก้าสิบ นะครับผมหลังจากรุจิก็มาเขาบอกจาบรานี่มันโกงจริงนะฮะกลายเป็นว่ารุจิก็มาจาบราแม่งเป็นการเพิ่มความเก่งให้มันอีกนะฮะคือผมเนี่ยเล่นรุจิไว้ไปเจอใน rank เนี่ยจาบรารับมือยากเหมือนกันนะโดนมันเตะนะครับผม skill สองนี่เยี่ยวแตกเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเอ่อคลิปนี้นะครับผมใช้ในส่วนของเซตนี้ไปก่อนนะครับผมรอเวลร้อยค่อยทำแบบเซตตึงๆนะฮะก็ต้องบอกเลยว่ายุคนี้จาบราเล่นแล้วคุ้มมากนะครับผมเล่นมันมากนะคืออย่างนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนก็คือ ถ้าเรามองว่าตัวไหนมันเล่นดีไม่ดีเนี่ยให้เรามองว่าตัวนี้มันแพ้ตัวอะไรบ้างนะครับผมแล้วหลักหนึ่งนะครับผมมันแพ้พวกสีแดงนะฮะก็ที่แพ้เป็นหลักเลยนะครับผมผมว่าเอสยามาโตะโซโลสองตัวนี้อ่ะผมให้โซโลเป็นเบอร์หนึ่งเลยแล้วก็เป็นเอสยามาโตะเบอร์สองนะครับผมที่เขาแพ้แต่พอลง rank ช่วงเนี้ยส่วนใหญ่เราไม่เจอสองตัวนี้เลยนะครับผมเราเจอนิกะเจอเอสเน็กเจอจาบราเจอบรูโน่นะครับผมเจอเอ่อรุจิอะไรอย่างนี้นะผมกลายเป็นว่าจาบราเนี่ยที่พูดมาเนี่ยจาบราฆ่าได้หมดเลยนะฮะกลายเป็นว่าตัวนี้ผมว่าเอาลงไปเล่นใน rank ตอนนี้ค่อนข้างจะโกงนะครับผมคุ้มมากเลยนะใครเปิดตัวนี้แล้วทำเวลร้อยอยู่ ผมบอกเลยว่าเล่นได้แน่นอนนะครับผมทีนี้คำถามสุดท้ายนะก่อนไป gameplay นะครับผมก็คือแล้วตัวนี้มันเล่นได้ยาวหรือเปล่าพี่มีคนถามเข้ามานะครับผมมองอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็น regen หนึ่งตัวที่จะเล่นได้ยาวคล้ายๆกับอันเบอร์นะครับผมปัจจุบันเนี่ยอันเบอร์เล่นยากเพราะเป็น meta ฟ้าเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผมอันเบอร์เล่นยากแต่ถ้ากลับเป็น meta เขียวเป็นตัว buff stack อะไรเงี้ยอันเบอร์ก็จะกลับมาเล่นได้นะฮะจาบราก็จะเล่นได้ในยุคนี้เหมือนกันนะครับแต่พอยุคหน้าเขาอาจจะเริ่มเล่นยากขึ้นแต่ถามว่าความโกงความเก่งก็ยังเก่งอยู่อาจจะตก tier ไปบ้างแค่นั้นเองนะครับถามว่าปั้นคุ้มไหมตัวนี้เล่นยาวๆคุ้มมากเป็น regen หนึ่งตัวที่ควรมีในดีครับเดี๋ยวไปดูค่า sup กันเลยสำหรับค่า sup นะครับผมผมใส่ tag Defender นะฮะนี่ครับผม Defender นะฮะก็ทำให้เพิ่มพลังโจมตีขออภัยนะครับเพิ่มพลังป้องกันครับเพราะจาบาเขาเน้นพลังป้องกันเป็น damage นั่นเองนะแล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยครับ เว็บ ZOMBIERUSH เว็บสุ่มกาชาไอดีดองเพชรอันดับหนึ่งของ opbr ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทลุ้นรับ ไอ ดีดองเพชรมากถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียว เข้ามาสุ่มกันเยอะๆมีทั้งระบบ Android และ iOS นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เอาละครับเกมแรกกันนะครับผมด่านเดโรซาทมินนะครับผมนะอยู่กับคุณจาบราพี่ชายโรบินสุดเท่สุดหล่อ เตะสวนแม่งเลยนะครับผมก็เรียกว่าลูกเตะ dry shoot ไม่ไงโหกงเล็บทมินเป็นไรวะติดหิน <laughs> พุ่งไปเพื่อติดหินนะแต่เขาบอกว่าผมบอกเลยนะตัวละครนี้แม่งเดฟเยอะอ้าวโหโดน damage นะครับผมไปไหนจะพี่เจอพี่เจอไปไหนเตะฟรีคิกไปเทให้หนุ่มเออนะผู้เล่นไรชูดเลียมกับสุบสะจากบาวเดนี่มันราชาโจรสลัดจังเลยเป็นเกียรติมากที่ฉันได้ควรขอควรทีนะฮะ ปลามานะผมปลายุทธมาโดนไปก่อนนะแตกดึงทมินเลยโอเคนะครับผมเจอสายวิ่งเยอะอย่างนี้นะผมก็ไม่ได้ easy สักเท่าไหร่ ลูกเตะฟรีคิกไปก่อนนะ drive shoot อืมอ้าวดึงนะผมเล่นโซนไว้ก่อนนะจาบาจะยืนมีจาบายืนแนวหลังนี่ผมบอกเลยว่าโคตรเกรียน ตายหมดนะ <laughs> โอ้โหเก็บสองเลยนะแม่ใหญ่ก็ตายแน่ลูกเตะทมินโอ้โหฟรีคิก รุนแรงจริงนะลูกเตะหมาป่าสิบทิศนะครับผมชื่อท่าคือแบบ เรียกได้ว่าโหดมากนะฮะ คือต้องบอกว่าตัวละครนี้อ้าวอะไรวะ <laughs> เฮ้ยอะไรเลื่อนมาวะเออโดนปลามานะผมคือตัวละครนี้ทำมาดีนะทำมาดีทำมาดีถือว่าเกมน่าจะแบบคิดไม่ถึงเลยนะโอ้โหตัวมันเก่งเก่งนะโอ้โหเตะแป๊บเดียวตายหมดนะกดโกดอีกแล้วอืมโอ้โหไม่โดนนะครับผมอืมมานี่เออนะครับผมเรียกได้ว่าแรงจริงโอเคนะเอส เขามีวิ่งเยอะนะครับผมเราต้องโซนดีๆนะโรเจอร์เขามีโอกาสดึงธงเราคืนได้นะครับผมลูกเตะหมาป่าทมินดอทได้ด้วยนะโรเจอร์คนนี้เขาช่ำอยู่นะ อืมโอเคมีเอสเน็กมีจาบามอนเลยนะฝั่งตรงข้ามเอาธงคืนยากนะครับผมอืมเอาละเดี๋ยวผมจะ โดดเข้าไปขอเงินนะครับผมนะ <laughs> เขาเรียกท่าขอเงินว่าเหมือนแบบเอ้ยขอขอเงินหน่อยอะไรเงี้ยอืมขอตังค์หน่อยครับ <laughs> ตายหมดเตะไปทีนึงบิ๊กมัมเก็บสี่นี่ไงเห็นไหมตึงนะครับผมบอกเลยนะนี่คือเป็นตัวที่เล่นมันมากนะอืมโอเคน่าชนะห้าธงไปครับผมอ้าวเฮ้ยอะไรวะโดนเบิ้ลโดนเบิ้ลนะฮะโอเคนะครับผมจบไปแมตช์แรกครับไปพบ gameplay ที่สองกันเลยครับถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เอาละครับเกมไปที่สองนะครับผมบอกเลยตัวนี้นะผมเล่นใน rank ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับเป็น สายหมัดอันดับต้นๆของเกมแล้วนะครับผมตอนนี้นะโอเค ไปไหนจะรุดเจแน่โดนไปก่อนนะครับผมขอเงินหน่อยนะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่จิ้มเตะหน้าเลยเรียบร้อยผมโดนไปหมื่นกว่านะเราติดไอ้นี่นะผมฐานะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฐานะข่วนนะต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าเราฆ่ารุจิช้าเราจะโดน damage แรงมากนะครับผมกับสถานะนี้นะอยู่สิบห้าวิเลยนะครับผมโอเคโอ้โหธงนำเยอะขนาดนี้เขาเอารุจิกลับมานะครับผมเดี๋ยวผมประทานรุจิดูอืมนะครับเก็บ skill ไว้ก่อนพยายามเลี้ยง skill นิดนึงรุจิไปไปธงนั้นนะเอ้ยทำลายจ้าวัยรุ่นลูกเตะหมาป่าไปเทนะโอ้โหตาย ตายเพราะปลาหรือตายเพราะผมนะแบบ เขาเรียกว่าเลี่ยงไม่ได้นะครับผมเอสเน็กชิวๆอะผมถึงบอกไงครับว่าตัวนี้คือเล่นแล้วคุ้มมากนะครับผมเพราะมันตบเอสเน็กก็ได้นะนี่เห็นไหมตายเลยนะครับผมตีกันสองจังหวะวันนี้กับแชงอืมแล้วก็ขอตังค์หน่อยได้ไหมจ๊ะแชงแชงไปไหนเนี่ยอืมขอเงินหน่อยแชง <laughs> เขาเรียกท่าขอเงินนะครับผมโอ้ขอเงินได้เปล่าอ่ะอืมนะครับผมห้าศูนย์เลยเดี๋ยวทำไมจบไวจังเตะไปทีนึงเรียบร้อยโอ้โหจบห้าศูนย์นะตอนนี้เห็นไหมมีจาบายืนซ้อน อยู่แนวหลังโอ้โหเก่งจริงฮะตัวนี้โอเคไปพบกับ gameplay สุดท้ายกันเลยครับ เอาละครับผม gameplay สุดท้ายนะครับอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปลงให้เพื่อนๆกับทุกวันเลยนะครับผมอ่ะก็สรุปเนื้อหาเลยนะฮะจาบราตัวนี้บอกเลยว่าเกรียนมากนะครับผมใน meta เอ่อสีฟ้านี้นะครับผมถือว่าเก่งมากต้องรอดูสายหมัดตัวใหม่มานะครับสามารถรับมือจาบราได้ไหมส่วนผมมองว่าผม passive เขาโกงนะทำอะไรแม่ล่องหนมาหรือจะเห็นอยู่ว่าขึ้นเรือว่าด่านนี้คือได้เปรียบนะลูกเตะหมาป่าทมินหูเกือบตายนะครับผมอ่ามันแรกมันแรกมันแรกนี่เวลร้อยนี่หว่าเกรียนเหรอเกรียนเหรอน้องโอ้โหวันนี้หัวหน้าหัวหน้าโดนผมไปแล้วนะ <laughs> เออนะครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะที่เพื่อนๆจะไม่รู้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดคุณใส่แท็กนะ defender ฮะเติมเกตไวนะครับผมพอๆกับสายโล่นะฮะแต่ว่าน้อยนะน้อยสายโล่นะอย่าเรียกว่าพอๆเลยเรียกว่าน้อยกว่าเยอะนะอืมเอาแล้วครับผมฝั่งนู้นเขาไม่มีวิ่งนะมีแค่คิสรอคิสรอนี่รอรอก่อนนะครับผมสิ่งที่บอกคิสรอรอเตะหน้าไปเลยสามหมื่นนะครับผมคือแรงมาก โดนสองฮิตอะคิดดูดิแรงมากนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมเข้ามาเติมเกตก่อนนะด่านตานี้เราจะไม่บูเยอะนะผมเล่น play safe บางตาที่ผมบูเยอะไปหน่อยนะโอ้โหแพ้ท้ายเกมเลยนะครับผมคุณดูเติมเกตไวปะไวนะใช้ tag getter เอ้ยไม่ใช่ใช้ tag defender นะหมอจาบรามากนะครับผมแค่ tag ก็ว่าตึงแล้วนะอืมมาแล้วจ้าวัยรุ่นตรงกลางใครครับ ใครฮืออืมสวัสดีครับน้องงูนี่หนูน้อยหมวกแดงมาทำอะไรที่นี่รู้จักหมาป่าไปน้องอืมโอ้โหตานี้ไม่ค่อยตึงแล้วนะเพราะว่าอะไรครับทีมเขายับยับเลยนะโอเคเดี๋ยวเราโซนหลังนิดนึง นะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะ ฝั่งเราตึงอ่ามีใครเหลี่ยมกับเรานะนะครับผมรุจิน่าจะไม่เกิดแล้วนะโอ้มันมาแล้วรุจินะครับผมคือรุจิเราสู้ได้สบายพูดอย่างนี้แล้วกันโรเจอร์ก็สู้ได้สบายเช่นกันนะไม่นึกว่าจาบาจะตบโรเจอร์ได้เหมือนกันนะครับผมเกียนนะอืมวิ่งอะไรเตะสวนไปทีเห็นไหมนี่ยอมโดนก็ได้นะครับผมแล้วก็เตะสวนได้เลยนะโอ้โห เละครับผมเละเละเป็นโจ๊กนี่ควรควรเลยฝากรอยแผลไว้อืมเออดีมากรุจินะครับผมทำงานนี่เอาไปไหนเนี่ยกระเด็น <laughs> กระเด็นดีเลยเตะหน้าเอ้าแม่งไม่ได้นะครับผมมันบั๊กล้มอยู่นะฮะอืมเกมนี้บั๊กเยอะจริงๆโหเบื่อว่าบั๊กเยอะอะไรโรเจอร์อุ้ยโรเจอร์ดึงเสร็จนะครับผม เขาไม่มีเอสเน็กนะต้องระวังหนวดขาวเรียบร้อยจ้าวัยรุ่นโอ้โหโรเจอร์ก็แพ้เรานะครับผมผมว่าตัวนี้คุ้มมากเล่นตอนนี้คือโกงมากนะสำหรับใครบ้าใส่มากใครบอกรุจิไม่เก่งผมไม่ถนัดคุณมาเล่นตัวนี้เลยครับเก่งจริงครับบอกเลยนะตัวนี้แล้วก็ตู้เขาไม่มีแล้วนะต้องไปเปิดกันเองนะครับผมตู้หมดน้ำน่าจะวนกลับมาขายนะนะตัวนี้ผมว่า แหมมันเก่งดีนะครับผมโอเคผมใหม่กิน่าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ